ทำไมคุณต้องเล่นสงครามตะลุมบอนครับ สงครามตะลุมบอนเป็นโหมดพิเศษที่เกิดขึ้นจากช่วง World เนาะเราก็จะเล่นทีมที่มาจากแชมป์ World ต่างๆ ซึ่งก็จะมี IG T1 EDG FPX ครับ ซึ่งเป็นทีมจริงๆ เราก็พูดตรงๆว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วถ้าเราเล่น LL ผมก็มี 4 ข้อที่ทำให้คุณรู้ว่าทำไมถึงน่าเล่นเนาะ ข้อแรกโหมดนี้สั้นครับ โหมดนี้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-20 นาที 2 เป็นโหมดที่อยู่ระหว่างโหมดพิเศษกับโหมดทั่วไป ไม่ได้มีอะไรที่เวอร์มากๆ เล่นเอาเพลินๆเวลาที่ไม่มีอะไรทำครับ ข้อ 3 คือเป็นโหมดที่ได้แต้มพาร์ทต่างๆค่อนข้างง่ายเพราะเวลามันไวครับ ข้อ 4 คือเล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ โดยจะมี trade lane 5 อันกับทีม 4 อันเนาะ T1 เลือกอัปเกรดตัวละครตัวหนึ่งขั้น 5 จะยิง ulti อาเซีย สร้าง stun เล็กๆ แล้วก็สร้าง damage IG เพื่อนแตกตัวแรกเนี่ยจะ buff ทีม โดยตัวที่อยู่ในสายเนี่ยจะได้ตีเร็วเพิ่ม 20% 3 FPX ทุกครั้งที่ตัวละครในสายทำ damage 1,000 แต้มเนี่ย จะให้ตัวละครในสายตีเร็วขึ้น แล้วก็ heal ตัวละครที่เลือดต่ำที่สุด 4 EDG เรียกสจูนี่ที่มีพลังตามขั้นตัวละครในสายและขั้นของ trait ต่อไปคือเลนครับ top ยืนติดกับเพื่อนจะได้กายภาพและทนทาน ยืนแยกจะมีโอกาสได้สมบัติครับ jungle ได้เลือดและคูณ damage และได้ item jungle ครับ middle ได้เวทและ skill โดนเนี่ยตัวละครที่โดนจะถูกสร้างความเสียหายเพิ่ม 15% bottom ทีมจะได้รับความเร็วโจมตีทุกครั้งที่ตัวละครในสาย bottom เนี่ยปล่อย skill และเมื่อเริ่มตอนต่อสู้จะได้ความเร็วโจมตีเป็นเวลา 4 วิ sup ขั้น 1 จะได้โบนัส sup และขั้น 4 จะได้โบนัสทั้งหมด พร้อมที่ตัวละครตัวไหนที่ยืนใกล้ sup ไม่สุดจะได้โบนัสเพิ่ม เอาล่ะ นอกจากเรื่อง trade แล้วเนี่ย ผมจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดที่เหลือ โดยดอกเบี้ยจะได้ 2 ทองทุกๆ 10 ทอง ก็คือเก็บ 30 ทองจะได้ดอกเบี้ย 6 ทองนั่นเอง ซึ่งเป็นขั้นสุดแล้ว โดยวิธีอัพเลเวลพื้นฐานก็คืออัพเลเวลทุกรอบที่ 1 ก็คือ 2 1 3 1 4 1 อะไรแบบนี้ โดยเลเวลสูงสุดที่เราจะมีก็คือเลเวล6 โดยเมื่อเลือดน้อยกว่า 20 จะได้มงกุฎให้ช่องเพิ่มเนาะ โดยการเลือก reroll ก็จะง่ายมาก ถ้าเลือก reroll 3 ทองก็จะเลือก reroll ที่เวล4 ถ้าหา 4 ทองหรือ 5 ทอง ก็หาที่เลเวล5หรือเลเวล6ตามสภาพเลือดครับ comp ที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีม 5 คนบวกกับ 2 ตัวละคร ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวละคร top หรือตัวละครอื่นก็ได้ถ้าคุณต้องการตัวละครไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมแบบไวๆแล้วกัน คุณจะได้ get รูปแบบการเล่นคร่าวๆเนาะ ก็เข้ามาในเกมครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องแชมป์ดุบเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะทำพวก 3 4 บาท 3 ดาว 5 บาท 3 ดาวได้มากขึ้นเนาะ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ย ถ้าเราเล่นกันมาจะรู้ว่าโหมดนี้เนี่ย 4 บาท 3 ดาวไม่ค่อยโกงเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ผมก็เห็น 3 อย่าง คือด้วยความที่ผมเล่นโหมดนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะ ผมก็จะรู้ว่าอะไรที่เก่งเนาะ คือถ้าขึ้นเวลได้เร็วเนี่ยมันก็ดูดี ผมก็เลยอยากจะเลือกเป็นตัวแอเวอร์คอร์มากกว่าพมีอัพเนี่ยมันโดน buff มาแต่ผมรู้สึกว่าในเกมในห้องคิดง่ายๆคือราวแต่ละราวเราจะค่อนข้างน้อย เพราะงั้นปั๊มอัพเนี่ยไม่ขนาดนั้นเลยได้เฉยๆ เพราะว่าไม่มีผลไม้เนาะ เพราะงั้นทางนี้แบตเตอรี่อาจจะดีที่สุดถ้าเราจะอยากทำ combat แต่ว่า ก็ไม่น่าทำผมก็น่าจะไป Advance Course แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าอนาคตได้อะไร เพราะว่าพอได้ EXP ปุ๊บเนี่ยผมจะ tempo ได้เนาะผมก็เลยจะสบายๆแล้วตรงนี้ผมก็เปิดเป็น EDG เนาะ EDG เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีเซจูนี่ซึ่งผมชอบมาก เพราะว่ามันทำให้เรามีบอร์ดที่แข็งโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อันนี้ผม bug jungle เนาะ <laughs> ผมเป็นบ่อยมากด้วยไอ้ bug jungle เนี่ยจากไอในโหมดเนี้ยชอบมี bug jungle ครับเหมือนถ้าคุณแบบถอดตัวละครใส่ตัวละครมันจะแบบ bug ของอยู่ตรง bench เงี้ย เหมือนที่ผมทำคือเหมือนจะต้องใส่ของถอดของรัวๆอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า ไม่ใช่เกมนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่เกมนี้ครับ ก็ bug ไปไม่เป็นไร พื้นฐานก็คือถ้าเป็น jungle เดี๋ยวเราจะได้เป็นตัวของ item เนาะ item ป่าซึ่งเก่งเนาะแต่ว่าอันนี้คือผมไม่มีเพราะว่ามันโดนกินไปละเนี่ยหมดมันจะเร็วมากว่าแบบเนี่ยแป๊บเดียวเรา stage 2-3แล้วแป๊บเดียวเราก็2-3 2-4 2-4ก็เจอ creep อีกรอบนึงแล้วพอเจอ creep แล้วก็เวลขึ้นได้แหละเนี่ยอย่างนี้คือผมมี advance คอผม roll ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบโหมดเป็นบอร์ดปกติเนี่ยครับเขาก็แค่อัพเวลตอน2-1ขึ้นมาเป็นเวลเท่าไหร่เวล3ตอน3-2 3-1เขาก็จะกลายเป็นเวล4อะไรเงี้ยค่อยๆ roll ครับพื้นฐานก็คือขึ้นเวลพออย่างที่ผมบอกว่าเวล4เรา roll 3บาทเนาะ5กับ6คือเราเล่น4ถึง5บาท อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรามีเงินแค่ไหน อันนี้เราบังคับหยิบเนาะซึ่งก็โอเคครับผมได้ของดีๆแน่ๆซึ่งเกมนี้เหมือนผมจะจบเลือด40เนาะจบเกมเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้โชว์หลายๆอย่างเดี๋ยวให้ดูบอกคนอื่นตอนที่คุณเห็นพวกแบบว่า น้อยเกินกว่า20จะได้อะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะให้ดูที่บอร์ดอื่นแล้วกันเพราะบอร์ดผมไม่น่ามีอะไรก็ได้เล่น tempo ไปเรื่อยนะอันนี้คือวิธีเล่นของผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบอร์ดคนอื่นแล้วกัน อันนี้น้อยกว่า20ยัง ปึ๊บ ยัง โม20เนี่ยครับเราจะได้เป็น เพิ่มที่ตัวละครเนาะเกมนี้ผมจะจบแค่6ตัวละครแต่ว่าบอร์ดคนอื่นจะมีเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้น่าบอร์ดของคนอื่น ให้ดูครับว่าเขาจะได้อะไรกลับไปซึ่งน่าจะได้เป็น เพิ่มที่ตัวละครเนาะอันนี้19เนี่ยให้ดู ตรงนี้ปุ๊บเขาจะได้ที่ตัวละครเพิ่ม1ตัวตรงนี้ปุ๊บมาเป็น1ที่เห็นไหม ก็จะโหมดนี้ก็จะเรียบง่ายมากก็คือเราเลือก120เราจะได้ที่เพิ่มเป็น7ตัว7ตัวก็จะง่ายก็เราจะเป็น5เป็นสาย5ตัวบวกกับตัวบวกอีก1 2อีกถึง2ตัวอย่างเงี้ย ซึ่งก็ง่ายครับพื้นฐานก็ง่าย ไม่ได้เป็นโหมดที่ยากอะไรเราเห็นตัวละครอย่าง jungle อย่างเงี้ยตัว jungle ตัว top เงี้ยเราจะเล่นของ carry อย่างเงี้ยครับลีซินก็จะเล่นของแบบเนี้ย ตัว T1 สาระคือชี้ไงตัวละครที่เป็น carry ตีใกล้ครับก็มักจะเป็น carry สายนั้นอยู่แล้วเรากดคลิกได้นะเป็น fighter อย่างเงี้ยบางตัวละครอาจจะใส่ของเป็นแท้งหน่อยแต่สุดท้ายเราจะค่อนข้างเข้าใจไม่ยากครับว่าตัวละครไหนใช้อะไรเนาะ อันนี้ก็ roll ไป พื้นฐานเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่า เล่นกันค่อนข้างง่ายครับอย่าง EDG carry หลักตัวของมันคือตัวของยูมิเนาะยูมิก็จะเป็น carry หลักที่เป็น support damage มันแรงมากเนาะเลยเล่น ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเราไปดูบอร์ดคนอื่นได้ถ้าอย่างบอร์ดIG อย่างเงี้ยเราอยากชอบเล่นไคสางเงี้ยเพราะมันจะล้วงใช่ไหมเห็นไหมว่า damage เข้าไปล้วง อันนี้เจอบอร์ดผม คุณจะเห็นภาพว่าบอร์ดแต่ละบอร์ดจะมี carry ที่แตกต่างคุณจะเล่น bottom ก็ได้แต่พื้นฐานถ้า EDG เราจะมีแท้งฟรีเพราะเราก็จะเล่นตัวละคร carry หรือตัวละคร bottom ได้ดีอย่างเงี้ย FPX เงี้ยอาจจะชอบเล่นเวนผมก็เคยเห็นเหมือนกันหรือตัวลีซินเองก็ขี้โกงใน FPX เดี๋ยวให้ดูว่ามันเวลามันเตะมันจะเตะแบบปุ๊บแล้วหายไปเลยข้างหน้า มันจะเด่นอยู่ข้างหลังใช่ไหมซึ่งจะดีมากแต่ว่าแค่บอกผมแข็งเกินนั่นเองมาเจอผมอีกแล้ว <laughs> คือผมชอบบอร์ด EDG เอาจริงๆนะที่ผมเล่นบอร์ดนี้มาทั้งหมดอ่ะผมชนะแค่ EDG เท่านั้นเลยบอร์ดอื่นผมไม่เคยชนะเลย IG ผมก็ไม่เคยชนะ T1 ผมก็ไม่ชนะผมมันมีบอร์ด T1 ไหมคือ T1 จะมีมงกุฎอะครับทำให้ตัวละครตัวหนึ่งเก่งขึ้นแต่ว่าต้นเกมมันเก่งมากแต่ช่วง late game ผมเล่นไม่ค่อยเป็น ส่วน EDG มันง่ายไงมันเหมือนบอร์ดที่ผมก็เล่นทุกๆวันเล่นใน rank อะไรพวกนี้ก็เล่นบอร์ดประมาณนี้นะบอร์ดแบบ tempo สูงมีแท้งอย่างเงี้ยก็ง่ายดีไง ก็เห็นภาพว่าคือ item มันไม่เยอะครับถ้าผมไม่ได้ฟาร์มตัวของ top เนาะถ้าฟาร์ม top ก็คือเอาไปวางอาหารเนี่ยผมไม่ได้นั่งฟาร์มเพราะงั้น ผมก็จะมี item ค่อนข้างน้อยผมก็จะพยายามเล่นแค่ carry 2ตัวไม่อยากเล่นของแท้งมากเพราะว่า EDG ก็จะดีตรงที่ผมไม่ต้องทำของแท้งก็คือทำแค่ carry 2ตัวพอ ก็จะมีอีกสายนึงที่ไปเล่นตัวของอาฟิลิออสด้วยสายที่เล่นโซอี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ผมเล่นเนี่ย บอร์ดโปรดผมเลย มีเกตหนึ่งตัวบวกกันเนี่ยบวกกับอีดีบวกกับยูมิยิงตืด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 เนี่ยของโปรดผมเลย เพราะงั้นคุณจะเห็นว่าโหมดนี้ผมเล่นง่ายมากคือถ้า เราเล่นเวล5เวล6แล้วก็แค่ roll หาตัวละครสำคัญอย่างยูมิอย่างเงี้ยถ้าใน EDG เราหายูมิเราหาเกฟอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นฐานมันจะค่อนข้างง่ายแต่ถ้าเล่นบอร์ดอื่นคุณจะเล่น reroll อย่างเช่นเวน reroll อะไรเงี้ยคุณอาจจะ roll เวล4เวล5อย่างเงี้ยเพื่อให้บอร์ดมัน3ดาวอย่างเงี้ย คุณจะเห็นว่าตัวละครอย่าง IG เนี่ย damage ก็เยอะเห็นไหมว่าเวลามันโดดเข้าไปมันก็จะทำหลายๆอย่างเพราะงั้นพื้นฐานก็แล้วแต่สถานการณ์ของคุณความต้องการเนาะอันนี้เขา AFK แล้วมั้ง <laughs> แต่ก็ประมาณนั้นครับพื้นฐานถ้าสมมติว่าเราเล่นโหมดตะลุมบอลเนาะก็จะเรียบง่ายแบบนี้เลย นั่นแหละตัวอย่างคร่าวๆเนาะ